สวัสดีครับพบกับผมนะครับเออาวุธอีกครั้งหนึงนะครับกับช่วงสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับทางบริษัท CheerAuto มีความหวังดีกับลูกค้าทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับตัวลูกค้าเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเป็น Suzuki Swift นะครับเครื่อง 1.2 ปี 2016 ใหม่กิ๊กครับตัวนี้น้องๆป้ายแดงนะครับพร้อมใช้งานจริงๆครับสภาพดีมากรถเป็นรถ Suzuki Swift นะครับคันสีฟ้า ยางปีใหม่นะครับสภาพดีมากราคาผ่อนถูกจริงครับสำหรับชนิดเชื้อเพลิงตัวนี้รองรับ E20 นะครับประหยัดมากๆลองมาดูห้องช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เป็นรถ Suzuki Swift เป็นรถ 5 ประตูนะครับตัวนี้ ยางอะไรยังไม่เคยลงพื้นเลยครับดูได้เลยครับผมสภาพดีมาก
ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ยังไม่มียางอะไร
ๆใช่ครับเป็นตัวใหม่ครับ
ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉิน
ใช่ครับ สภาพสวยจริงๆครับไปดูภายในห้องเครื่องครับ ภายในของตัวรถได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นบูทเป็นระบบ push start นะครับใหม่ล่าสุดนะครับใหม่นิดเดียวผ่อนสบายๆครับดีกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์อะครับพูดง่ายๆ คู่มือการใช้งาน push switch จะมีอยู่ครบนะครับดูได้เลยนะครับสภาพสวยจริงๆครับ ไปดูภายในห้องเครื่องนะครับ กับ Suzuki Swift สีฟ้า ปี 2016 ครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับรองรับ E20 ครับประหยัดมากๆ ดูภายในห้องเครื่องนะครับ คานหลังเดิมนะครับไม่มีขยับสักตัวเลยครับน็อตคานหน้าเดิมนะครับสภาพสวยจริงๆครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ add ไลน์มาทางเพจ CheerAuto หรือ กดดูใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับทางบริษัท CheerAuto มีพนักงานยินดีให้รับบริการนะครับสำหรับวันนี้ผม ในฐานะของตัวแทนร้าน CheerAuto นะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ